ถามว่าไงเ <What? S 3> like อ่ยวอสดูยูไลน์ถามพร้อมกัน What do you like ถามว่าคุณชอบ <c oughs> อะไรชอบอะไรเอ่ย I like a mango โอ้ยฮิลันเก่งมากแค่ยไห้ฮิลันหน่อย <c oughs> ต่อไป <c oughs> เห็นไหมคะอันนี้บ้างอันนี้ถามว่าอะไร เกผีเก่ง hmm. มากเลยอ่านประโยคได้หมดเลยเก่งจริงๆ I have a v e เกนผีสรุปแล้วถ้าเราถาม What do you have เราก็ตอบว่า I have, I have. ถ้าถามว่า What do you want เราก็ตอบว่า I want ถ้า What do you like เราก็ตอบว่า I, I like อ่าตรงนี้เข้าใจไหมถามอะไรก็ตอบตรงนั้นเช่น What do you have ไปตอบว่า I like ได้ไหมไม่ได้ถ้าถาม What do you like ตอบ I have ได้ไหมก็ไม่ได้อีกเขาถาม have เราก็ตอบ have ถาม want เราตอบ want ถาม like เราตอบ like โอเคอ่าตอนนี้ดูต่อบไม่ยิบยังนี้รู้ไปหมดอ้าอันนี้ค่ะ ใครอ่านประโยคนี้ได้ให้เวลาหนึ่งนาทีก่อน you like mango? อ่าอ่าดูย like ูไลท์แมงโก้กลอนลักบอกว่าอ่านว่า Do you like m a n ก o ถูกต้องค่ะอ่าปรมือให้แต่ว่าเวลาขึ้นต้นได้ดูเนี่ยเสียงข้างหลังมันจะสูงขึ้นไปมันจะเป็นว่าด o ยูไ l i k แมงโก o Do you like mango? เสียงสูงขึ้นไปหน่อยนึงปกติถ้าเราบอกธรรมดาอ่ะถ้าเป็นประโยช์ธรรมดาไม่ใช่ประโยคคํคำถามที่ขึ้นต้นได้ดูแบบนี้เราจะบอกว่า I like mango แต่เวลาเป็นประโยคคํคำถามที่ขึ้นต้นได้ดูอย่างนี้เราจะดูยูไลส์แมนโก o ด o ยูไลส์แมนโก้เสียงสูงขึ้นไปอ่ะเราออกตามคุณครูสิคะด o ยูไลส์แมนโก o Do you like man ก้ you like mango? อ่ะเราจะไม่บอกว่า man g กเราอ่านแมนโก Do you like m a n g o Do y o u like mango? นโกชอบไหมชอบมะม่วงไหม Yes ถ้าชอบตอบว่า Yes I do เก่งมา uh, กดู d o you like mango? S? <S yes I do ถ้าชอบตอบว่า Yes yeah. No, not do I ถ้าชอบ Yes I do ถ้าไม่ชอบ No I do not เยี่ยมมากต่อไปดูต่อต่อนะอ้าวข้อนี้ถามอะไร Do you have mangoes Do you have mangoes Do you have mangoes คุณมีมะม่วงไหม มีไหมมีไหม Yes I do เหมือนกัน Yes I do เพราะว่าตอนนี้เวลาเราตอบเราจะดูตัวข้างหน้า verb ตัวข้างหน้าเป็นตัวอะไรเวลาเราตอบเราใช้ verb ตัวนั้น Yes I do ถ้าไม่ชอบ No No I do not No I do not' อ่าต่อไปถามว่าอะไรเอ่ย do you want m a n g o do you want m a n g o do you want mango uh ung m a n g o ชอคุณต้องการน้ำม่วงไหม yes I do ถ้าต้องการ yes I do ถ้าไม่ต้องการ no I do not ถ้าไม่ต้องการตอบว่า no I do not ถ้าไม่ต้องการ no I do not ได้ยังแยกได้ไหมว่าแบบไหนเราจะถามอะไรแบบไหนเราจะตอบยังไงถ้าถาม what what do you want what do you like เราจะตอบเยส I do ูหรือโ o ไอด not ได้ไหมได้ไหมถ้าถามว่า What do you l i k i ไ้ไเราจะตอบว่าเยสหรือว่า no ได้ไหมไม่ได้เขาถามว่าคุณต้องการอะไรเราต้องตอบให้ได้แต่ถามว่า คุณต้องการมะม่วงใช่ไหมมีคําว่าใช่ไหมอ่าคุณต้องการูเรียนใช่ไหมอ่าอย่างนงี้เราถึงตอบว่าเยืหรือโ no หนอาลาตอนี้ดูนะเอาเอาสมุดขึ้นมาเอาสมุดขึ้นมานะ เอาสมุดขึ้นมาค่ะเขียนประโยคนี้ก่อนค่ะข้อที่หนึ่งเขยนข้อที่หนึ่งข้อที่นหนึ่งนะเขียนหมายเลขหนึ่งข้อที่หนึ่งแล้วเขียนคํานี้ลงไปค่ะลูก What do you have อ่าเขียนอันนี้ไปก่อน What do you have อ่าเขียนแต่ประโยคคำถามไปก่อน What do you have เขียนแต่ประโยคคำถามน,นะลูก What do you have ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไรให้ตอบอะไร ยังไม่ต้องเขียนลูกเขียนเสร็ยจยังเ่เเขียนแต่ประโยคข้างบนก่อน ร็จแล้วถามว่า what do you have ถามแฮ e เวลาตอบก็ต้องเป็นไออะไรไอ a v e อ้าวเอา,เอา,เอาภาพนี้ค่ะพอเสร็จแล้วลงไมาอีนทดนนะไม่ต้องวาดภาพนะลูกข้างล่างเขียนแต่คำว่า I I have a, แค่นี้ เป็นขี่ช่องไม่ต้องเว้นหรอกเว้นช่องเดียวอ่าเป็นคำตอบอ่อาไอ ดูที่คุณครูค่ะบางคนสงสัยว่าทํายังไงอ่าดูที่คุณครูที่นี่เลยนะเห็นไหมคะอันแรกคุณครูเขียนว่า